สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด และค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ลาซิโอกับเอซีมิลาน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ลาซิโอกับเอซีมิลาน ศึกกัลโช่ซีรีอาอิตาลี แข่งขันกันตอน 2:45 สนนราคาทีมเยือนเอซีมิลานบุกต่อปอปา-10 ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่เหมือนกัน ที่วันนี้ให้ทีมเยือนบุกต่อราคาปอปา-10 <coughs> ทั้งที่ผลงาน 3 เกมหลังสุดของเอซีมิลานนั้นดูไม่ดีเลย โดยเฉพาะการแพ้เกมเยือนไปถึง 2 เกม ในขณะเดียวกันลาซิโอแม้ดูอันดับและคะแนนจะเป็นรอง แต่พวกเขาเล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง และดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะแพ้ได้ในเกมนี้ด้วย ที่สำคัญทั้งคู่นั้นต่างก็มีเกมกลางสัปดาห์ รออยู่ ในช่วงสัปดาห์หน้า ลาซิโออยู่ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอซีมิลานนั้นอยู่ในยูโรปาลีก วันนี้ทั้งคู่ลงเล่นวันศุกร์ก็เชื่อว่า จะไม่มีการโรเตชั่นทีมใดๆหรอกน่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่แหละ เพราะว่ามันก็ยังได้พักอยู่นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อะไรก็ว่ากันไป ก็พอได้อยู่ นะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะสำคัญมาก อย่างไรก็ตามครับสำหรับเกมคู่นี้เดี๋ยวเราไปไล่ดูกัน เหมือนเดิมตั้งแต่ อันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน 5 เกมหลังสุด การลงทุนการทำกำไร การเจอกัน พูลแฮนดิแคป และบทสรุปบอลโอเคจะเลือกทางไหน และเพื่อนๆจะตามไหมหรือจะสวน เราไป ทีละสเต็ปพร้อมกันเลย เริ่มต้นที่ตารางลีก ในตารางลีกเอซีมิลานอยู่อันดับที่ 3 ของตารางมีอยู่ 53 คะแนน พวกเขาสามารถคาดหวัง ที่จะยื้อแย่งอันดับที่ 2 จากยูเวนตุสได้ เพราะตอนนี้ห่างกันอยู่แค่ 4 คะแนนเท่านั้น มีโอกาสที่ทำได้ อยู่ที่ว่าเอซีมิลานจะมุ่งมั่นหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันถ้าเอซีมิลานหวังอย่างนั้น ก็จะเป็นเรื่องที่ดีอีกมุมมองหนึ่งคือ ทีมที่ตามมาอย่างโบโลญญา ก็ไล่จี้กระชั้นเอซีมิลานมาเหลือแค่ 5 คะแนน อันดับที่ 3 ก็เย้ายวนสำหรับโบโลญญาเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเอซีมิลานทำได้ ก็ถือว่า2เด้งเด้งหนึ่งไล่ยูเวนตุสอีกเด้งหนึ่งหนีให้ห่างโบโลญญา แต่วันนี้เป็นเกมเยือนไหวไหม ลาซิโออยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับอยู่ 40 คะแนน คงไม่ได้มาไล่อะไรกับเอซีมิลานเรื่องคะแนนหรอก นะส่วนใหญ่ก็คือไล่อันดับกับกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ก็กลุ่มเดียวกันมีใครบ้างล่ะ ก็ไล่ตั้งแต่โบโลญญา อตาลันตา โรม่า ฟิออร์ นาโปลีนี่แหละ กลุ่มนี้แหละ กลุ่มเลข 4 นะ กลุ่มคะแนน 40 ต้นๆยันปลายๆ นะ ก็ไล่อันดับอยู่กันอยู่ตรงนี้ นะ และแน่นอนครับ ลาซิโอในบ้านก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดแข็ง นะ ก็เรียกว่ามันมีดีกันคนละอย่างอ่ะ นี่คือภาพรวมๆในตารางลีก แรงจูงใจในการเล่น แล้วก็พูดถึงกลางสัปดาห์หน้าด้วย ผลงาน 5 เกมหลังสุดของลาซิโอพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 ชนะ 3 แพ้ 2 ถือว่าดูดีครับ โดยที่มีเกมชนะบาเยิร์นได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมเลกแรก เดี๋ยวเลก 2ไปเยือนเนี่ยโหต้องบอกเลยว่าลาซิโอนี่ ใจตุ้มตั้มตุ้มตุ้มตุ้มต่ำต่ำแน่นอนเพราะ เชื่อว่าพวกเขาอะยิ่งมีโอกาสผ่านเข้ารอบมาเท่าไหร่มันก็ยิ่งระทึกนะ ไปเยือนบาเยิร์นอะบาเยิร์นมันใหญ่กว่าเยอะเหนือกว่าเยอะอะ จับมาเจอกันทีแรกนี่ใครๆก็บอกโอ้ลาซิโอเสร็จหมูบาเยิร์น แต่เกมแรกจบด้วย 1-0 นี่ มีหวังเลยมีหวังเลย และผลงานแบบนี้แน่นอนมีกำไรครับเพราะกำไรได้ถึง 3 เกม ขาดทุนเป็น 2 เกม หากล้มกบหนี้แล้วยืนแดนบวก มีข้าวแกง มีข้าวมันไก่ใส่กล่อง มีข้าวขาหมูใส่กล่องกินได้ ไม่เดือดร้อนใคร มีกระตังว่างั้นเถอะ ผลงานดีมีตังอยู่ นะแม้ไม่มากแต่ไม่ลำบากใคร นี่นะครับ นี่คือลาซิโอ ส่วนเอซีมิลานล่ะ เอซีมิลานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็จะบอกว่ามี drop ให้เห็นนะครับ เกมในบ้านเนี่ยยังโอเคเพราะเกมในบ้าน 3 เกมจะเห็นว่าพวกเขาชนะนาโปลี ชนะแรนในยูโรป้า เสมออตาลันตาถือว่าโอเคอยู่ แต่เกมเยือนล่ะ เกมเยือนบุกไปแพ้มอนซ่าอย่างเงี้ย บุกไปแพ้แรนอย่างเงี้ย ทั้งที่ 2 เกมนั้นพวกเขายิงประตูได้ถึง 2 ลูกนะ แต่เกมรับเสีย 4 กับเสีย 3 คือเกมรุกเอซีมิลานเนี่ยบอกเลยว่าคมอันตราย แต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดาเลย แต่เกมรับนี่ ต้องปรับนะ ทั้งจริงๆแล้วในอดีตนี่เอซีมิลานนี่โคตรมีแนวรับที่แข็งแกร่งมาก แต่ ตอนนี้รู้สึกจะหลวมไปหน่อยนะ 3 เกมหลังนี่โดนเข้าไป 8 เม็ดนะ ต้องปรับต้องแก้อย่างแรงเลย และจากการที่สะดุดเสมอและแพ้ใน 3 เกมหลัง มันทำให้การลงทุนเปลี่ยนแปลงทันทีกำไร 2 เกมขาดทุน 2 เกมครึ่งหักล้มกับมีแล้วก็เข้าเนื้อ ควักเนื้อ เพราะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกันในแง่ของผลงานต้องบอกลาซิโอแอบดูดีกว่า การลงทุนก็ดูดีกว่า แต่การเจอกัน 5 เกมหลังสุด เป็นเอซีมิลานเนี่ยเอาชนะได้ถึง 4 ครั้ง ลาซิโอชนะใน 1 ครั้ง ตรงนี้เป็นเอซีมิลานที่ดูดีกว่า แม้วันนี้จะต้องออกไปเยือนก็ตาม เพราะนั้นแล้วแต่ท่านเลยนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยมองมุมไหน ไล่มาให้เห็นตั้งแต่อันดับและคะแนนความแตกต่างกัน ผลงานความแตกต่างกันการลงทุนการแตกต่างกันการเจอกันด้วยล่ะ นะ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดยังไงตรงจุดนี้คู่นี้ ไปส่องพูดูแฮนดิแคปสิ เจ้าทั้ง5รายมองยังไง วันนี้เจ้าทั้ง5รายมาแรงนะเนี่ย เจ้าทั้ง5รายนั้นไม่เลือกลาซิโอ ไม่เลือกลาซิโอเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านลาซิโอ แต่ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน พูแบบนี้ไม่ใช่ว่าท่านต่อจะได้กินนะ ท่านต่อก็มีโอกาสเจ็บตัว เพราะอะไรครับเพราะเอซีมิลานยืนอยู่ในฐานะบอลต่อ ถ้าเสมอก็เสียครึ่งหนึ่งและเจ้าบอกว่า5เจ้าเนี่ยมองว่ามีโอกาสเสมอเต็มๆนะ มีโอกาสเสมอมากกับมีโอกาสที่ทีมเยือนจะชนะเหมือนกันเลยเพราะ5เจ้าปรับราคาลดลงใน2ช่องนี้ เพิ่มขึ้นในช่องลาซิโอเท่านั้น อันนี้น่าคุ้นคิดครับน่าคุ้นคิดเลยผู้เปิดมาแบบนี้เลือกเสมอกับเลือกทีมเยือน แฮนดิแคปล่ะ พอมีแฮนดิแคปปอปลาขึ้นมาให้เห็นชัดๆจะๆปรากฏว่าเจ้า4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลรอง และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อแสดงว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของเจ้านั้นเชื่อใจเอซีมิลานมากกว่า ว่าจะชนะมากกว่าที่จะเสมอ อ่ะ พอเข้าใจใช่ไหมพอเข้าใจการปรับราคานะผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจนะ แต่อย่างไรก็ตามมันมีโอกาสเสียครึ่งอันนี้เราต้องยอมรับ ในเมื่อเอซีมิลานมีโอกาสกินเต็ม ที่อาจจะต้องเรียกว่ามาหน้าหนึ่งมาอันดับที่หนึ่งแต่รองลงมาไม่เรียกว่าหายใจรดต้นคอเลย คือโอกาสเสมอ นี่ยังไม่พูดถึงบอลเกิดพลิกผันเป็นลาซิโอนะ เรามองในมุมนี้กันก่อนเลยตัวพูตัวแฮนดิแคปเนี่ย เพราะนั้นถ้าพูแฮนดิแคปนี้เลือกตามเจ้า ต้องเชียร์เอซีมิลานพร้อมท่องในใจไม่ได้เต็มก็เสียครึ่ง บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงต้องบวกในเรื่องของการเจอกันแล้วก็อันดับและคะแนนในตาราง เพราะผลงานนั้นลาซิโอแอบดูดีกว่าการลงทุนก็ด้วย และนี่คือข้อมูล พื้นฐานบวกกับพูแฮนดิแคป ซึ่งบอลโอเคมองแล้วส่องแล้ว บอลโอเครับได้ นะแล้วเชื่อว่าเอซีมิลานจะไม่แย่ถึงแพ้ในเกมนี้อีก นะวางใส่ต่อเอซีมิลานครับเป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว ยอม เสี่ยงเสียครึ่งเพื่อแลกกินเต็มอยู่กับเอซีมิลาน เป็นทีเด็ดตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับอยู่ต่อเอซีมิลานใช้คำว่านี้ว่ากัดฟันอยู่ต่อเอซีมิลานนะเพื่อนๆจะได้รู้อารมณ์บอลโอเค ว่าประมาณไหน แต่เลือกเอซีมิลานแน่นอน ส่วน ท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ